สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพา FC มารับชมแนวทาง ลาวพัฒนานะคะ ทุกท่านค่ะ วันที่ 5 เนาะพี่น้องวันพุธนะคะ 5 พฤศจิกายน 2568 ค่ะทุกท่านค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ เป็นการ เจาะเด่นเนาะทุกคน เจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นนะคะแนวทางนะคะ ทุกท่านค่ะ ไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันเนาะทุกคน เอาเราไปดูวันที่3ก่อนนะคะ ทุกคนว่าเข้าหรือหลุด วันที่3นะคะ หลังจากที่เข้ามา เกือบเดือนเป็นเดือนนะพี่น้อง วันที่3หลุดแบบไม่มีเยื่อใยนะคะ ให้เด่น3และ4มา2 2 6 1 2เลขเด่นประจำวันมาทั้งบนทั้งล่างเลยทุกคน2 1 2เลขเด่นประจำวัน2772มา2662นะคะ22มาด้านหน้า2 2 6 1 2ทุกคน ทีนี้นะคะทุกคนค่ะเราไปดูวันที่เลขเด่นประจำวันมา2เนาะทุกคนเราไปดูวันที่5นะคะว่า พี่น้องสิมักบอแต่ว่าตัวเด่นนะทุกคนที่คำนวณออกมาแล้วนะ มันได้ตัวเดิมนะคะมาดูกันค่ะทุกคนว่าจะชอบไหมนะคะทุกคนเด่นที่คำนวณออกมาได้นะทุกคนได้2กับ6นะคะได้ 2.66 ทุกคนเจก็เลยย้ำมาด้านหน้านะคะเพราะว่า6มันตัวเดียวนะคะมันมาเลขเบิ้ล66นะคะทุกคนความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลก็ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ FC นะคะว่าจะชอบไหมนะคะ ก็เลยได้ตัวเด่นมาที่2และ6นะคะทุกคนถ้าจะเอา6ตัวเดียวมันก็กระไรอยู่นะคะก็จะมาจับคู่ออกให้ดูนะคะเผื่อชอบ2ค่ะทุกคน2112ตัวเลขซ้ำกันนะทุกคนกับวันก่อน2442 2992 2332นะคะ2112ก็มาตัวกลับนะทุกคน6 6 2 2 6 6 4 4 6 6 1 1 6 6 4 4 6 6 8 8 6นะคะพี่คะ คู่ตัวเด่นนะคะก็คือ2662นะคะทุกคนมาตัวเดิมนะคะทุกคนความเป็นไปได้ที่จะไหลมามี2มี6มี1นะคะทุกคนค่ะกะแล้วแต่ความมักพี่น้องถ้าบ่มักกับพานค่ะทุกคนเพราะว่า ตอนนี้ลาวพัฒนาชอบมา วันก่อนมา12วันต่อมามา21ก็มีนะคะทุกคนมาตัวเดิมก็มีนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าช่วงนี้เจก็ไม่อยากให้ตาม มากนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าเริ่มหลุดมาแล้ว1วันแล้วนะคะทุกคนวันที่3หลุดมาแล้วเนาะค่ะ คู่ตัวเด่น 2662 คู่ที่ชอบนะคะ ทุกท่านใจมัก 2442 ชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบผ่านเนอะทุกคน เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่ 4 กับ 9 นะคะ วันพุธ ไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันทุกคน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันคู่ตัวเด่นอยู่ที่ 2 และ 6 เด่นประจำวันอยู่ที่ 4 และ 9 2 4 4 2 2 9 9 2 จับให้ทั้ง 2 คู่ 6 6 4 4 6 6 9 9 6 6 9 9 6 เป็นคู่กันอยู่ตรงนี้ถ้าชอบตามได้นะคะ ทุกคนจับแต่ 6 4 นะคะ ทุกคนคะ2112 2332 6116 6886 ก็เป็นการหาตัวเลขจากสถิติเนาะค่ะทุกคนและความน่าจะเป็นนะคะ ใจไม่ได้จับแนวทางเข้าทุกวัน แล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะทุกคนขอให้ FC ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ มีสติในการรับชมนะคะ ทุกคนใจก็ไม่ใช่คนเก่งนะทุกคนใจก็คำนวณตามสูตรที่ใจคิดขึ้นมาเองนะทุกคนมีเข้ามีหลุดบางวันก็เข้าบางวันก็เข้าป่าตามระเบียบนะคะทุกท่านคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 วันพุธ ใจต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ FC โชคดีนะคะ โชคโชคมันมันสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ